เป้าหมายของพวกเราที่อยากจะเป็น Media for Change ก็คือไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์นั่นไม่ใช่ตลาดที่เราอยู่ สิ่งที่เราอยู่คือเราเป็นนักกิจกรรมเป็น activist แต่ว่าเราทำสื่อนั่นคือ activism ของเรา แล้วเราก็อยากจะใช้สื่อพวกนี้ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคมให้ได้ สวัสดีครับผมสิงห์วรรณสิงห์ประเสริฐกุลนะครับหลายคนก็จำชื่อเป็นพี่เถื่อนจริงๆ <laughs> ชื่อสิงห์นะครับถามว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไหมก็ก็ทำสื่อมาเป็นสิบปีแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่เป็นพิธีกรทีวีทำรายการทีวีทำสารคดีทีวีแต่ว่าในช่วง สี่ห้า ปีให้หลังนี้ก็พบว่าตัวเองได้ย้ายตลาดมาออนไลน์เต็มที่แล้วก็ถ้าให้เรียกตัวเองอาจจะไม่เรียกอินฟลูเอนเซอร์เรียกว่าคนผลิตสื่อออนไลน์มากกว่านะครับผลงานปัจจุบันก็คือช่องชื่อเถื่อน Channel นะครับเรามีทั้งรายการเถื่อน Travel ที่หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักอยู่แล้วแล้วก็รายการอื่นๆอีกหลายคอนเทนต์ที่เราทำกันในออนไลน์ครับผมเป็นช่อง YouTube ครับ เรื่องของ passion ในการทำงานนี่จริงๆผมไม่ได้มองตัวเองเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า ผู้ผลิตสื่อออนไลน์โดยเฉพาะนะถ้าให้ผมมองตัวเองอย่างชัดเจนก็อาจจะเป็น นักเล่าเรื่องซึ่งซึ่งทำงานด้านสารคดีเป็นหลักทีนี้ไอ้เรื่องต้องมาออนไลน์ต้องเปิดเพจหรือเปล่าต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตามมาตามโจทย์ของยุคสมัยเพราะว่าเราไม่สามารถทำในโมเดลเดิมๆได้ที่คุณทำรายการทีวีแล้วก็รับสปอนเซอร์มามันมันอยู่ไม่ได้แล้วแล้วก็ไม่สามารถทำในโมเดลเดิมๆที่คุณมีทีมงานเป็นสิบคนยี่สิบคนในการทำงานหลายคนก็ต้องปรับตัวในจุดนี้เพียงแค่รายการของเราอาจจะทำมันในเวอร์ชัน extreme หน่อยงั้นเหลือคนเดียวเลยแล้วกัน นะฮะก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ของของรายการเถื่อน Travel ตั้งแต่ตอนยังเป็นรายการทีวีอยู่ตอนนี้มาเป็นช่องออนไลน์ก็ก็หยิบตรงจุดนี้มาใช้ต่อนะครับแต่แรงขับดันหลักจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แรงขับดันในการแบบโอ้อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์จังเลยอยากทำช่องออนไลน์จังเลยแต่ว่าเป็น message ที่เราอยากจะสื่อออกไปในสังคมนะครับอย่างช่วง สามสี่ ปีให้หลังเราทำเรื่องสงครามทำเรื่องพื้นที่ขัดแย้งทำเรื่องผู้ลี้ภัยเยอะนะฮะแล้วก็มาปัจจุบันนี้ปีที่ผ่านมา shift focus มาด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านโลกร้อนหรือ climate change ค่อนข้างเยอะ ผมว่ามันไม่มีการตีความอย่างต้องไปคิดอะไรกับมันมากยกเว้นว่าเออคุณตั้งใจทำอะไรสักอย่างที่ใหญ่กว่าตัวคุณเองแค่นั้นเองแต่ถามว่าทำยังไงเนี่ยมันมีวิธีหลายร้อยแบบมากๆนะครับของผมคนอาจจะเห็นชัดเพราะผมทำงานสื่อด้วย nature ของงานคือคนต้องเห็นเราเราถึงจะได้ทำงานถ้าคนไม่เห็นเราก็ถือว่างานของเราก็ไม่ได้ออกไปแล้วแต่ว่ามีคนจำนวนมากซึ่งทำงาน active กว่าผมเยอะมี impact ด้านสังคมมากกว่าผมเยอะแต่เขาไม่ได้ทำงานสื่อคนก็เลยไม่เห็นเขาทีนี้มันก็กลับมาสู่ ระบบการสร้างมูลค่าในสังคมซึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้ value ของการออกไปสู่สื่อออนไลน์มันกลายเป็น value ที่เราใช้วัดกันว่าอะไรสำเร็จหรือเปล่าอะไรมี impact หรือเปล่ายอดวิวเท่าไหร่ยอดแชร์เท่าไหร่ยอดไลค์เท่าไหร่ยอดบริจาคเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไป ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนนิยามของการทำงานเพื่อสังคมมันไม่ใช่ต้องมาวัดตัวเลขพวกนี้กันขนาดนั้นมันมีมิติของจิตวิญญาณของความตั้งใจจริงของ impact บางอย่างซึ่งวัดเป็นตัวเลขไม่ได้อยู่ค่อนข้างเยอะ นะฮะก็เลยอยากกลับมามองว่ายุคปัจจุบันเนี้ยเรามี active citizen เพิ่มขึ้นเพราะเราเห็นเห็นมากขึ้นนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ระบบเดียวที่เราจะมาวัดได้ว่าใครเป็นคนที่สร้างมูลค่าให้สังคมสูงสุดเช่นเดียวกัน ถ้ากลับมาสู่เถื่อน Channel นะครับก็เอ่อเราเป็นช่องที่ณปัจจุบันนะฮะยังเลือกไม่รับสปอนเซอร์แล้วก็ทำเป็น crowdfunding แทนก็คือให้แฟนๆรายการช่วยกันเอาเงินโอนเข้ามาสนับสนุนรายการให้เดินต่อไปได้เหตุผลข้อแรกก็คือเราทุนต่ำครับ <laughs> เอาจริงเพราะว่าโจทย์ที่ว่าการเป็นถ่ายคนเดียวเงี้ยเออมันก็ ไม่ได้ใช้อะไรมากมายขนาดนั้นเออแล้วเวลาผมไปถ่ายงานต่างประเทศก็ก็ไปคนเดียวก็ง่ายกว่าการไปถ่ายเป็นกองเยอะนะข้อสองคือเราไม่ได้ปฏิเสธด้าน commercial ขนาดนั้นในเชิงอุดมการณ์นะฮะแต่ว่าเราเราเหนื่อยกับความยุ่งยากที่ตามมากับการรับสปอนเซอร์เพราะว่าเราก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าเช่นลูกค้าเป็นน้ำยี่ห้อหนึ่งเราต้องมานั่งเบลอน้ำทุกขวดในรายการเงี้ยทุกคนก็นั่งลำไยกันอยู่แบบโอ้ยเหนื่อยจังเลยชีวิตอะไรกันนะเออซึ่งเราเข้าใจว่าทุกโจทย์ commercial ทุกเอเจนซี่ทุก production house เขาต้องเจออย่างนี้กันหมดไม่ได้มองว่านี่เป็นโจทย์ซึ่งแปลกประหลาดเฉพาะของเราในยุคนี้ปัจจุบันเราก็รู้สึกเออเราก็มีทางเลือกนี่เราสามารถหาเงินทุนที่ไม่มีพันธะใดๆยกเว้นว่าตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆก็คือคนดูทุกคนนั่นเองนะฮะทีนี้มันจะทำได้ก็คือเราต้องสร้างรายการซึ่งมี value กับคนดูขึ้นมา ซึ่งยอดวิวอาจจะไม่ต้องเป็นล้านวิวทุกคลิปก็ได้ยอดวิวประมาณไม่กี่แสนแต่ว่าคนดูเขา appreciate มัน มันก็สามารถเปลี่ยนยอดวิวตรงนี้เป็นเงินเข้ามาได้ซึ่งช่วงประมาณ สามสี่ เดือนที่รันมาเนี่ยเราก็พบว่าเอ้ยทำได้นี่นะหนึ่งคือทั้งคนดูสองคือทีมงานซึ่งยินดีจะทำแม้จะมีโอกาสเสี่ยงว่าบางเดือนอาจจะไม่ได้เงินเลยก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนเนี่ยว่ารายได้จากตรงนี้มันเท่าไหร่แต่สุดท้ายมันก็เข้ามาเยอะพอที่ผมจะจ่ายเงินให้กับทุกคนที่อยู่ในทีมได้ทุกเดือนได้ นะครับผมเราก็เลยค้นพบว่าโจทย์ของเราซึ่งหนึ่งคือต้องการพูดเรื่องสังคมอย่างเต็มที่สองคือมีอิสรภาพ flexibility ที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับโจทย์ด้าน commercial ใดๆมากขนาดนั้น นะครับก็เลยคิดว่าโมเดลนี้เหมาะกับเราแต่ถามว่ามันจะโตในเชิงธุรกิจไหมมันไม่โตหรอกครับมันไม่สามารถแบบ expect ได้ว่าจะได้สิบล้านยี่สิบล้านจากทำตรงนี้แต่นั่นไม่ใช่โจทย์หลักของเราอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่ใช่อุดมการณ์ด้วยมันเป็นแบบความขี้เกียจในการพยายามโตของเราเพราะมันมันก็เหนื่อยที่ต้องไปแข่งคนอื่นเขาเรื่องการเงิน อะไรเงี้ยสมมุติว่าเรารับโจทย์ลูกค้าอะไรต่างๆมาเราก็ต้องปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ตัวเองให้เข้ากับสไตล์ของของสิ่งที่เขาต้องการซึ่งถ้านานๆทำทีก็อาจจะพอไหวเออไม่ได้ปฏิเสธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราค่อนข้างสบายใจกับจุดที่พวกเราอยู่มากๆแล้วก็อิสรภาพที่มาจากการทำ crowdfunding แต่เรายังมีความรับผิดชอบอยู่ความรับผิดชอบนั้นต่อทุกคนที่ดูรายการอยู่เราก็ต้องทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพออกมาให้คนอื่นเสพเรื่อยๆไม่ drop ตัวเองไปสู่จุดที่แบบว่าทำอะไรที่แบบอะไรก็ไม่รู้ออกมาอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็นั่นแหละสำหรับเรารู้สึกว่า crowdfunding กลายเป็นเรื่องง่ายมากๆขึ้นมาแทน เมื่อกี้พูดถึงตัวเถื่อน Channel นะครับของการทำ crowdfunding แต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็น commercial รับสปอนเซอร์ไปเลยเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นตัวผมก็คือเพจวรรณสิงห์ซึ่งเราแยกออกจากกันนะครับ เออเพจวรรณสิงห์ก็จะหน้าด้านกว่าเยอะเหมือนกันนะฮะเออให้ขายอะไรก็เอามามามาจัดมา <laughs> ก็เราก็ถือว่าเออ เราเอาเวลา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำกับสิ่งที่เราไม่ได้เงินเลย อีกเวลา สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็มาทำสิ่งที่เราได้เงินกับมันนะครับก็ก็เป็นโมเดลที่เอาขาหนึ่งคือขา commercial เต็มที่มา finance ขาที่เป็น non commercial ของเรานะครับ แล้วก็รายได้จากขาที่เป็น non commercial ก็คือเงินที่ crowdfunding มาจากเถื่อน Channel เนี่ยเราก็แจกทีมงานหมดเลยไม่มาถึงเรานะครับเพราะว่าเราได้รายได้จาก value ซึ่งเถื่อน Channel สร้างให้เรามันไปเพิ่ม value ให้วรรณสิงห์แล้ววรรณสิงห์ก็เอา value นั้นไปขายเป็น product commercial ต่อได้อีกทีหนึ่งโดยไม่จำเป็นต้องได้เงินสดจากเถื่อน Channel ก็ได้นะฮะ ทีนี้ไอ้พวกแบบเวลาเราโพสอะไรที่เป็นการค้าอย่างเงี้ยจริงๆคนดูเขาก็ดูออกกันอยู่แล้วล่ะเออหยิบ product มาหลาขนาดนี้นะฮะ ตอนแรกๆก็แอบหน้าบางนิดนึงเหมือนกันแต่ช่วงหลังๆก็รู้สึกเออมันก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาชีพไปแล้วเราไม่รับ ad ในรายการเราไม่รับ ad ทางทีวีอะไรแล้วเราจะให้หาเงินยังไงก็ต้องแบบนี้ใช่ไหมฮะครับผมแต่เราก็จะมีบางอย่างซึ่งเออพิจารณาเราก็ไม่รับแต่ก็ไม่ได้มีมาตรฐานแบบ เป๊ะๆเป็นข้อนะฮะแต่แค่ดู feeling ของการคุยกันแล้วดูว่าเออมันเหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรครับเช่นถ้าส่งครีมกันแดดมาก็อาจจะแบบว่าผมก็ไม่เคยทาเลยนะครับตัวถึงได้เป็นอย่างนี้ <laughs> เป็นต้นอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะไม่สะดวกใจรับเท่าไหร่ ถ้าใครสนใจคอนเทนต์ที่ พยายามเจาะลึกเรื่องเรื่องราวที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนซึ่งมีหลายแบบมากนะฮะตั้งแต่แบบ สลัมที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียเขาอยู่ยังไงจนกระทั่งแบบพื้นที่ไฟไหม้ป่าออสเตรเลียหน้าตายังไงหรือเดี๋ยวล่าสุดเนี่ยเราจะทำเรื่อง The Great Barrier Reef เอ่อปะการังซึ่งใหญ่เท่าประเทศอิตาลีครับแต่กำลังตายไปนะฮะไปดำน้ำมาไปถ่ายมาอะไรเงี้ยก็ อยากให้ลองมาติดตามเถื่อน Channel กันดูนะครับผมเออ เราเองก็เหนื่อยจะไปแข่งกับชาวบ้านเขาเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องมีคนมาดูบ้างแหละถึงจะอยู่กันต่อได้ <laughs> โฆษณาได้ห่วยมากก็ ก็ก็เชิญชวนนะฮะแล้วก็ นอกจากดูแล้วเราจะพยายามยื่นมือให้ทุกคนด้วยว่าคุณดูเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วคุณทำอะไร เกี่ยวกับมันได้บ้าง นะครับเป็นเป้าหมายของพวกเราที่อยากจะเป็น Media for Change ก็คือไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์นะฮะเอ่อนั่นไม่ใช่ตลาดที่เราอยู่ สิ่งที่เราอยู่คือเราเป็นนักกิจกรรมเป็น activist แต่ว่าเราทำสื่อ นั่นคือ activism ของเรา นะครับแล้วเราก็อยากจะใช้สื่อพวกนี้ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคมให้ได้ แล้วก็จะพยายามทำต่อไปทีนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหน เอ่อยังไงตามแต่ก็ก็ต้องรอดูตามโจทย์สังคมโจทย์ของสิ่งแวดล้อมซึ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับก็พยายามกันอยู่ทุกวันครับยังไงก็ฝากติดตามกับเถื่อน Channel ด้วยครับ